ป้ายบังคับ เป็นป้ายเพื่อบังคับและควบคุมการจราจร ติดตั้งไว้เพื่อให้ผู้ใช้ทางปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากผู้ใดฝ่าฝืนย่อมมีความผิดตามกฎหมาย ป้ายบังคับโดยทั่วไปมีลักษณะเป็นแผ่นกลม โดยมีพื้นเป็นสีขาว ขอบสีแดง ข้อความสีดำ แต่บางป้ายจะมีลักษณะอื่น ป้ายหยุด หรือป้ายสต็อป หมายถึง ให้ผู้ขับขี่หยุดรถก่อนถึงทางที่ขวางข้างหน้าหรือเส้นหยุด ป้ายให้ทาง หมายถึง ให้ผู้ขับขี่ให้ทางแก่รถและคนเดินเท้าบนทางขวางข้างหน้าผ่านไปก่อน จึงค่อยเคลื่อนรถต่อไปด้วยความระมัดระวัง ป้ายให้รถสวนทางมาก่อน หมายถึง ให้ผู้ขับขี่หยุดรถและรอให้รถที่สวนมาผ่านไปก่อน ป้ายห้ามแซง หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่แซงในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามเข้า หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่ขับขี่เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่เลี้ยวรถไปทางซ้าย ป้ายห้ามเลี้ยวขวา หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่เลี้ยวรถไปทางขวา ป้ายห้ามรถยนต์ผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่รถยนต์ขับขี่รถยนต์เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามรถบรรทุกผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่รถบรรทุกขับขี่รถบรรทุกเข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามรถจักรยานยนต์ผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามรถพ่วงผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่รถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงขับขี่เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ผ่าน หมายถึง ห้ามขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามใช้เสียง หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่ใช้เสียงสัญญาณหรือทำเสียงใดๆ ให้เป็นการรบกวนในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามคนผ่าน หมายถึง ห้ามคนเข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามจอดรถ หมายถึง ห้ามจอดรถในทางที่ติดตั้งป้ายนี้ เว้นแต่การหยุดรับส่งคนหรือสิ่งของชั่วขณะ โดยต้องไม่ทำการชักช้า ป้ายหยุดตรวจ หมายถึง ให้ผู้ขับขี่หยุดรถที่ป้ายนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจและไปต่อได้เมื่อเจ้าหน้าที่อนุญาต ป้ายจำกัดความเร็ว หมายถึง ห้ามขับขี่รถเกินความเร็วที่กำหนดไว้ในป้าย ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายห้ามรถหนักเกินกำหนดผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่ขับรถที่มีการบรรทุกเกินตัวเลขในป้าย ซึ่งมีหน่วยเป็นตัน เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามรถกว้างเกินกำหนดผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่รถ หรือรวมความกว้างของรถและของที่บรรทุกเกินกว่าตัวเลขในป้าย ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตร เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามรถสูงเกินกำหนดผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่รถ หรือรวมความสูงของรถและของที่บรรทุกเกินกว่าตัวเลขในป้าย ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตร เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายห้ามรถยาวเกินกำหนดผ่าน หมายถึง ห้ามผู้ขับขี่รถ หรือรวมความยาวของรถ และของที่บรรทุก เกินกว่าตัวเลขในป้าย ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตร เข้าไปในพื้นที่ที่ติดตั้งป้ายนี้ ป้ายให้เดินรถทางเดียว หมายถึง ทางข้างหน้าเป็นทางเดินรถทางเดียว ห้ามผู้ขับขี่ขับรถสวนกัน ป้ายให้ชิดซ้าย หมายถึง ให้ผู้ขับขี่ขับรถไปทางซ้ายของป้าย ป้ายให้เลี้ยวซ้าย หมายถึง ให้ผู้ขับขี่เลี้ยวรถไปทางซ้ายเท่านั้น ห้ามเลี้ยวขวาหรือตรงไป
ป้ายให้เลี้ยวขวา หมายถึง ให้ผู้ขับขี่เลี้ยวรถไปทางขวาเท่านั้น ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือตรงไป
ป้ายให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย หมายถึง ให้ผู้ขับขี่ขับรถตรงไป หรือเลี้ยวรถไปทางซ้ายเท่านั้น ป้ายให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวา หมายถึง ให้ผู้ขับขี่ขับรถตรงไป หรือเลี้ยวรถไปทางขวาเท่านั้น ป้ายช่องเดินรถประจำทาง หมายถึง ช่องเดินรถที่กำหนดไว้สำหรับรถโดยสารประจำทาง ป้ายช่องเดินรถจักรยานยนต์ หมายถึง ช่องเดินรถที่กำหนดไว้สำหรับรถจักรยานยนต์ ป้ายสุดเขตบังคับ หมายถึง หมดเขตบังคับ ตามความหมายของป้ายที่ติดตั้งก่อนหน้าที่จะถึงป้ายนี้
จบไปแล้วกับการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจร หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไว้รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ